Signo ซี พี ห้าหนึ่งศูนย์ Spectro พัดลมโน้ตบุ๊กเกมมิ่ง มีไฟ อาร์ จี บี มีจอ แอล อี ดี แสดงผล ปรับระดับความแรงได้ ขาตั้งปรับระดับได้ มีไฟสวยๆ ที่พัดลมและด้านข้าง พร้อมโหมดไฟถึง สิบ โหมด มีพัดลมสองตัวลดความร้อนได้อย่างดี และมีความดังเพียงแค่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เดซิเบล ฝากไว้ด้วยครับกับพัดลมโน้ตบุ๊ก อาร์ จี บี สวยๆแบบนี้จากร้าน IT Circuit ครับ